ชีวิตเมื่อไรจะ
First
หลังหลังจากที่
เข้มแข็ง
ลองได้ลองเขียนโปรแกรมก็
ออกทำไม
เอาของพี่มัดมาพัฒนาเพิ่ม โค้ดอันนี้เป็นของพี่มัดที่เขาทดลองทำรับค่าจากจอยไว้
เออ
แล้วผมเอามาเขียน ฟังก์ชันเพิ่มเอาเองว่ากดปุ่มไหนจะให้หุ่นทำอะไร ออกแบบปุ่ม ออกแบบคำสั่งปุ่มเพิ่ม
แล้วกำต่อได้
อันนี้เป็นจอยที่จะใช้ในการแข่งปีนี้ครับ
ไม่อะ
อ่า มีสีสวยงามสวยงาม ซื้อมา สองร้อยห้าสิบหก บาท เอ็มซื้อให้
แม่มีภาระสำคัญ
ต่อไปครับจะมาทดลองดูว่า
แน่ใจ
กดปุ่มไหนแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง อันนี้สองปุ่มบนนี้ผมจะใช้ในการ เดินหน้า อันนี้ ถอยหลัง นี้เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย แล้วก็มีเพิ่มมาจากของปีที่แล้วนะครับ ก็คือเราจะให้ล้อทั้งล้อซ้ายและล้อขวา วิ่งกันอย่างอิสระ ก็คืออันนี้ล้อซ้ายไปทางข้างไปข้างหน้า ล้อซ้ายไปข้างหลัง ล้อขวาไปข้างหน้า ล้อซ้ายไปข้างหลัง ดังนั้นเวลาเราใช้เลยต้องเอามาใช้รวมกันก็เป็นนี้เดินหน้า ถอยหลัง เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย ต่อไปก็จะเป็นของโหมดแขน โหมดแขนเราจะใช้ ปุ่มอัพนะครับ ในการสั่งแขน อันนี้เป็นแขน แขนหน้า ฝั่งนี้ หมายเลขหนึ่ง จะเป็นขาหลัง กับหมายเลขสาม ครับ ต่อไปเราเรามาดูการทำงาน ของของ robot จริงๆ ที่บังคับด้วยจอย